นี่เราต้องใช้ปัญญาอบรมตัวเองให้มาก สอนใจตัวเองให้มาก เพราะใจเรามันมีโมหะ อวิชชาฝังอยู่ลึกทีเดียว เรื่องโมหะอวิชชาที่เกิดกับใจนี้ ไม่มีสิ่งอื่นใดจะแก้ไขได้นอกจากปัญญาสติปัญญาเท่านั้นจะสอนได้จะแก้ไขได้ ถ้าคนใด ฝึกสติฝึกปัญญา ให้มีความฉลาดเฉียบแหลมอยู่ ผู้นั้นจะมีโอกาสที่จะฝึกใจให้มีความรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่เรามีความหลงอยู่นั้นได้อย่างชัดเจน นั่นคือว่าโมหะคือความหลง หลงในตัวสมมุติที่มีอยู่นี่ทั้งหมด เราเป็นมนุษย์ก็หลงว่าเราเป็นมนุษย์ เราเกิดมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยวัตถุสมบัติก็หลงว่าเราเนี่ยมีความเพียบพร้อมในวัตถุสมบัติ เรามีสติปัญญาที่มีความรู้ดีก็หลงว่าเรามีความรู้ดี เรามีฐานะดี ก็หลงว่าเรามีฐานะดี เรามีลูกพันธุ์ที่ดีก็หลงว่าเราลูกพันธุ์ที่ดี เนี่ยเรามีเสียงที่ดีแล้วก็หลงว่าเราเสียงที่ดีเนี่ย เรามีบริษัทบริวารดีก็หลงว่าเรามีบริษัทบริวารดี นั่นว่าความว่าหลงตัวนี้เนี่ยจึงว่ามันเป็นฐานแห่งความโง่ของใจ สิ่งทั้งหมดที่เราว่าดีมาทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ยงคงทนกับชีวิตเราไปจนถึงไหน อีกไม่กี่วันเดือนปีชีวิตที่หลงอยู่นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อจิตออกจากร่างเมื่อไหร่ สิ่งที่เราหลงนี่ก็ทิ้งกับโลกต่อไปเป็นโมฆะต่อไปด้วย นี่ความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นของของเราแล้วมันอยู่ที่ไหนมันไม่มีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสภาพและความเป็นอยู่อาศัยกันไปเป็นวันๆเท่านั้นเอง เนี่ยเราจะมาหลงแต่ว่าภพที่เราอยู่นี้เป็นสิ่งที่น่าอยู่น่าอาศัยตลอดไปนั้นไม่ควรจะให้ความสนใจอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจะเข้าให้สอนว่ารู้จริงตามเป็นจริงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น และท่ามกลางและที่สุดนี้ มันเป็นฐานรองรับของการปฏิบัติทั้งหมด นั่นการแก้ไขปัญหาความลุ่มหลงในภพ เอาเรื่องของภพทั้งหมดเนี่ยมาวิจัยมาวิเคราะห์ใคร่ครวญตรึกตรองอยู่เสมอๆจึงเรียกว่าสัมมาสังกัปโป คำว่าสัมมาสังกัปโปหมายถึงว่าการดำรินั่นเอง การดำริกับการคุ้นคิดการตรึกตรองใคร่ครวญนี่เองเรียกว่าดำริชอบ คือดำริตามหลักความเป็นจริงทั้งหมด ทีนี้ภพของเราเป็นมาอย่างไร ก็มาดำริตั้งแต่เราเกิดมาแต่เบื้องต้นจนถึงปัจจุบัน ว่าเกิดมาแล้ว มีความทุกข์อย่างไร มีความไม่เที่ยงอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในอนัตตาอย่างไรเราก็ต้องศึกษาให้มากขึ้นมากขึ้นนี่ก็อุบายสอนใจโดยตรง เพื่อว่าให้มันเห็นภพที่เราหลงอยู่เนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น